الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลาม
อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดให้เราได้มีชีวิตอยู่อีกวันหนึ่งนะครับหลังจากที่เราให้ได้พระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้หลับแล้วก็ได้ตายไปซึ่งเป็นอัลเมาตะตัลซุกรอนะครับคือการตายที่เล็กน้อยนะครับที่เราเราตายทุกทุกวันทุกคืนนะครับแต่แต่ว่าตอนเช้านั้นอัลลอฮ์ก็ให้เราได้มีชีวิตอยู่อีกครั้งหนึ่งก็คือให้วิญญาณกลับมาสู่ร่างกายของเราแล้วเราให้เราได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำอิบาดะห์ต่อพระองค์นั่นเองนะครับ เอ่อ เอ่อเรื่องที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันนะครับซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ก็คือว่าให้เรานั้นปลดล็อกนะครับปลดล็อกสามสิ่งสามอย่างเนี่ยนะครับที่มันเป็นปัญหานะครับมันเป็นปัญหาที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซึ่งอัลลอฮ์ได้สั่งไว้ว่าอะไรอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูนโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยความยำเกรงอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่ความยำเกรงเล่นๆนะครับแต่เป็นความยำเกรงอย่างแท้จริงและจงอย่าได้ตายจนกว่าสู่เจ้านั้นจะเป็นผู้นอบน้อมต่ออัลลอฮ์นะครับหมายถึงว่าให้เรานั้นปฏิบัติตามทุกสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้แล้วก็ละทิ้งทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งห้ามนั่นเองเพราะนั้นเราก็ต้องพยายามอัลลอฮ์บอกว่าอย่าตายจนกว่าจนกว่าจะได้เป็นผู้ที่นอบน้อมก็คือละทิ้งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ห้ามและปฏิบัติทุกอย่างที่อัลลอฮ์สั่งใช้เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับจากอายะห์เนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง เอ่อ เริ่มต้นนะครับ ตั้งจิตตั้งใจให้แน่วแน่นะครับแล้วก็ ตั้งใจให้แน่วแน่ว่าเรานั้นจะต้องเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ก่อนที่เราจะตายไปไปไปหาอัลลอฮ์นั่นนะครับต้องเกรงกลัวอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มอะไรครับเริ่มฝึกฝนเริ่มปฏิบัตินะครับเริ่มอะไรเริ่ม ประกาศสงครามกับชัยฏอนนะครับที่ล็อกแรกที่ผมบอกว่าคือให้เราปลดล็อกก็คือว่าให้เรายึดถือชัยฏอนเป็นศัตรูนะครับที่อัลลอฮ์สั่งไว้ในอัลกุรอานในหลายๆอายะห์เลยแล้วก็บอกถึงพฤติกรรมของชัยฏอนด้วยว่ามันหลอกเรามันมันแค่กระซิบกระซาบเรานะครับและมันสัญญา สิ่งต่างๆว่าเราจะได้รับความ ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนั่นคือชัยฏอนมันสัญญาในสิ่งที่เลวร้ายนะครับแต่เราคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะนั้นนี่คือเรานั้นน่ะเมื่อเราต้องการที่จะเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้วเราก็เราต้องเริ่มต้นเดี๋ยวนี้แล้วก็ประกาศสงครามกับชัยฏอนว่ามันคือศัตรูของเราที่อัลลอฮ์สั่งว่าให้จงยึดมันเป็นศัตรูนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะครับพี่น้องมุสลิมยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ประกาศสงครามแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งตัวว่าเรานั้นเป็นศัตรูกับชัยฏอนอย่างแท้จริงนะครับเอออย่างอย่างเช่นที่อัลลอฮ์นั้นได้สั่งกับเรานะครับ เพราะฉะนั้น ก็ จำเป็นที่เราจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปว่าฉันจะต้องยึดถือชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูตามที่อัลลอฮ์สั่งแล้วก็ล็อกที่สองก็คือว่าให้เรานั้นน่ะรักโลกอาคิเราะห์นั้นมากกว่าโลกดุนยานะครับให้เรารักทำยังไงล่ะจะทำยังไงให้เรานั้นรักโลกอาคิเราะห์มากกว่าดุนยาก็ด้วยการศึกษานั่นเองอัลลอฮ์นั้นน่ะพระองค์ทรงโปรด สัญญากับเราในอัลกุรอานว่าใครทำความดีนะครับจะได้รับสวรรค์แบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่เป็นความสุขที่ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้แล้วนะครับเป็นเหมือนกับที่ว่าเป็นการลงทุนกับอัลลอฮ์นั้นด้วยอภิมหาโปรเจกต์นั่นเองนะครับแล้วก็ เเราอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานเช่นเดียวกันว่าใครที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ใครที่ปฏิเสธอัลลอฮ์และฝ่าฝืนต่อพระองค์นั้น จะได้รับการลงโทษในไฟนรกซึ่งอัลลอฮ์ก็สาธยายแล้วนะครับว่าสภาพของไฟนรกนั้นจะเป็นอย่างไรมันน่ากลัวอย่างไร เพราะนั้นเราจะต้องศึกษาตรงนี้แล้วก็ สภาพสภาพสวรรค์และสภาพของนรกเพื่อเราจะได้กลัวสวรรค์เพื่อเราจะได้กลัวนรกและอยากได้สวรรค์แต่ทุกวันเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราเคยคิดบ้างไหมว่าสวรรค์เป็นอย่างไร ที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับในการทำมาหากินของเราเนี่ยมีบ้างไหมว่าวันไหนเนี่ยเราเคยคิดว่าสวรรค์เป็นอย่างนั้นสวรรค์เป็นอย่างนี้เราอยากได้สวรรค์เราต้องอดทนเราต้องทำมาหาเราต้องอะไรปฏิบัติความดีทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ให้มากๆเพื่อที่ว่าจะซื้อสวรรค์ของอัลเลาะห์ มีบ้างไหมครับเราเราน่าจะถามตัวเราเองนะครับว่าเอ้วันหนึ่งเนี่ยฉันเคยนึกถึงสวรรค์นรกบ้างไหม วันแต่ละวันแต่ละวันน่ะฉันเคยนึกถึงความตายบ้างไหมนะครับขอให้เรานะตั้งโจทย์แล้วก็ถามตัวเองนะครับ เพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ก็ได้สั่งไว้ในอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด วัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มะลูนโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮ์สั่งผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับไม่ได้สั่งคนกาเฟรสั่งผู้ศรัทธาเนี่ยแต่ว่าศรัทธาแล้วเนี่ยกลัวอัลลอฮ์หรือเปล่า คุณบอกว่าคุณศรัทธาต่ออัลลอฮ์น่ะแต่คุณน่ะกลัวอัลลอฮ์หรือเปล่านะครับเพราะนั้น จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์และจงให้แต่ละชีวิตน่ะ พิจารณาดูวิเคราะห์ นะครับเราสามารถวิเคราะห์การเมืองวิเคราะห์นู่นวิเคราะห์นี่ได้แต่ต้องวิเคราะห์ด้วยว่า เออชีวิตเราเนี่ยพร้อมแล้วหรือยังที่จะตายไปหาอัลลอฮ์การงานที่เราทำเนี่ย เต็มที่แล้วหรือยังเราทำอิบาดะห์เต็มที่แล้วหรือยังเราทำตามแบบสุนนะห์ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกๆเรื่องแล้วหรือยังนะครับเพราะนั้น ก็ขอให้เรานั้นน่ะวิเคราะห์แล้วก็คิดด้วยครับว่าเรานั้นน่ะเตรียมพร้อมแล้วหรือยังเพราะนั้น เอ่อเพราะนั้นก็ <coughs> ให้เราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะครับคิดในแต่ละวันเนี่ยให้ต้องคิดบ้าง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าน่าน่าเป็นห่วงมากครับเราเราเราไม่ได้เป็นห่วงแล้วนะครับเอ่อเอ่อผมไม่ได้เป็นห่วงว่าพี่น้องนั้นจะจะได้ มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดแต่ แต่ว่าที่เข้าใจอยู่เนี่ยปฏิบัติหรือเปล่าตรงนี้น่าเป็นห่วงตรงนี้น่าเป็นห่วงว่าที่เข้าใจอยู่แล้วเนี่ยได้ปฏิบัติแล้วหรือยัง ซึ่งอัลลอฮ์จะสอบถามในวันกิยามะฮ์ว่ารู้อะไรเกี่ยวกับอิสลามรู้อะไรเกี่ยวกับอิบาดะห์เกี่ยวกับอัลลอฮ์และรอซูลแล้วปฏิบัติหรือไม่ แล้วก็สอนหรือไม่นะครับ เพราะนั้น แต่การแสวงหาความรู้น่ะแน่นอนว่าเป็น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 หน้าที่ที่มุสลิมทุกคนจะต้องจะต้องแสวงหาความรู้เพื่อเราจะได้เข้าใจรู้จักอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราจะได้เกรงกลัวอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่าที่เรารู้เนี่ยนะเราปฏิบัติแล้วหรือยังตรงนี้น่าเป็นห่วงมากครับน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเป็นหลักฐานฟ้องเราว่าเจ้าเรารู้หมดเลยสอนคนนู้นสอนคนนี้นะครับแต่ว่าทำไมเจ้าจึงไม่ทำตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากโดยเฉพาะยิ่ง บรรดาผู้ที่มีความรู้ทั้งหลายบรรดาที่ที่เป็นอุลามะทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ นะครับในอัลกุรอานเนี่ยนะครับ เอาในอัลกุรอานเนี่ยนะครับ อายะ อัตตะกาซูเราะห์อัตตะกาซุรนะครับอายะสุดท้ายอัลลอฮ์บอกว่าวะลาตุสอาลุนนะเยามะอิซินอานินนะอีม และสู่เจ้าทั้งหลายจะถูกสอบถามในวันนั้นก็คือวันกิยามะฮ์นะครับสอบถามถึงเรื่องอะไรเรื่องเอ่อการศึกษาไปถึงไหนเอ่อได้รับปริญญาไหมหรือว่าเป็นด็อกเตอร์ไหมหรือว่าเป็นวิศวะไหมหรือว่าทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่หรือว่ามีคู่ครองสวยไหมหรือว่าอะไรอัลลอฮ์ไม่ได้ถามเรื่องนี้ นะครับอัลลอฮ์ถามว่า เอ่อที่เจ้าที่อัลลอฮ์ให้เจ้าไปเนี่ยสายตาเนี่ยเอาไปทำอะไร หูเนี่ยฟังอะไรบ้างตาเนี่ยมองอะไรบ้างแล้วก็หัวสมองคิดเรื่องอะไรบ้างคิดเรื่องวันกิยามะฮ์บ้างหรือเปล่าหรือว่าคิดเฉพาะเรื่องดุนยาอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นถ้าเราคิดเฉพาะเรื่องดุนยาเฉพาะเรื่องดุนยาอย่างเดียวเนี่ยวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้เราเกิดมาในสภาพตาบอดซึ่งอยู่ในซูเราะห์ ตอฮาชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอออัลลอฮ์นั้นจะสอบบอกว่าจะสอบถามถึงอานินนาอิมสอบถามถึงความเนียมัตความโปรดปรานริสกีอะไรสิ่งสิ่งต่างๆที่เป็นความดีงามต่างๆที่อัลลอฮ์ประทานให้กับเราเนี่ยนะครับเราจะถูกสอบถามว่าใช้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 ไปอย่างไรซึ่งในหะดีษบทนี้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออัลอิคลาสความความบริสุทธิ์ใจเนี่ยนะครับมีสามคนคนสามประเภทเนี่ยนะครับประเภทแรกก็คือ เอ่อคนที่เป็นตายชะฮีดเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ถามว่ารู้ไหมว่า ข้าได้ให้เนียมัตให้ความโปรดปรานให้ริสกีให้อะไรต่างๆแก่เจ้าเนี่ยมีอะไรบ้างรู้ไหม เขาก็บอกว่ารู้นะครับรู้แล้วอัลลอฮ์ถามว่าแล้วทำอะไรล่ะทำอะไรกับเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้ล่ะเขาบอกว่าฉันเนี่ยต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์จนกระทั่งฉันตายชะฮีดแล้วอัลลอฮ์บอกว่าเจ้าที่ตายชะฮีดเนี่ยไม่ได้ตายเพราะว่าจะ เพื่อที่ว่าจะให้อัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่หรอกเพื่อเพื่อที่จะให้ศาสนาของอัลลอฮ์สูงส่งไม่ใช่แต่เจ้าน่ะต่อสู้จนกระทั่งตายเนี่ยเพื่อให้คนกล่าวขานว่าเจ้านั้นเป็นอะไร เจ้านั้นฮัตตา ฟะกอดกีละ ฮัตตา ลิอันยุกอละจารีอุน โอ้โหคนนั้นเป็นผู้กล้าหาญเป็นวีรชนนะ ดังนั้นคนก็กล่าวกันแล้วคนก็คนเขาก็กล่าวขานกันแล้วเจ้าก็ได้แล้วก็เจ้าก็ได้รับสิ่งที่เจ้าต้องการในโลกดุนยาไปแล้วดังนั้นวันนี้ก็คือวันกิยามะฮ์นะอัลลอฮ์บอกว่าดังนั้นวันนี้เจ้าไม่ไม่ได้อะไรจากข้าแล้ว เพราะว่าเจ้าน่ะต้องการมีความเจตนาอยากจะได้อะไรสิ่งตอบแทนก็คือจากมนุษย์ให้มนุษย์เยินยอสรรเสริญเยินยอกล่าวขานดังนั้นณอัลลอฮ์นั้นเจ้าไม่ได้อะไรแล้วและอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือว่าคนที่ สอนคนอ่านกุรอานเนี่ยนะครับแล้วก็อัลลอฮ์ก็บอกว่าอัลลอฮ์ก็ถามว่า เจ้ารู้ไหมว่าข้าให้อะไรเจ้าบ้างในโลกดุนยาเนี่ยเขาบอกรู้ฉันรู้ฉันรู้ อัลลอฮ์ให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ฉันแล้วอัลลอฮ์อัลลอฮ์ถามว่าแล้วเจ้าทำอะไรล่ะ กับสิ่งที่ข้าได้ให้ไปเขาบอกว่าฉันสอนอัลกุรอานแล้วก็อ่านกุรอานแล้วก็ไปเปิดไปอะไรไปเปิดงานตามที่ต่างๆอะไรเนี่ยนะครับทำเพื่อที่ว่าจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์ นะครับแต่อัลลอฮ์บอกว่าเจ้าน่ะโกหกเพราะอัลลอฮ์รู้นะครับในจิตใจของมนุษย์อัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์บอกว่าเจ้าน่ะโกหกนะครับ กอละกะดับตะลากินนักลากินนักตะอัลลัมตะอัลอิลม์ เจ้าเนี่ยเรียนเรียนศึกษาหาความรู้แล้วก็ไปสอนคนน่ะเพื่อที่จะให้เขากล่าวขานว่าอะไรเขาเป็นกอรีเขาเป็นนักกอรีอ่านอ่านอ่านเก่งอ่านเก่งอะไรเนี่ยนะครับ ดังนั้นคนก็กล่าวขานไปแล้วยืนยอไปแล้วดังนั้นวันนี้เจ้าไม่ได้อะไรจากข้าแล้วนะครับประเภทที่สามก็คือคนที่มีเงินเยอะอัลลอฮ์ให้ริสกีมากมายเป็นคนร่ำรวยนะครับแล้วอัลลอฮ์ก็ถามว่า ประเภทที่สามอัลลอฮ์ให้เขาเนี่ยทรัพย์สมบัติทุกๆอย่างเลยนะครับอัสนามาลกุลละหู แล้วก็อัลลอฮ์นำคนนี้มาแล้วก็แล้วก็บอกว่า ฟะอัรรฟะฮูนิอามะฮูฟะอารฟะฮา อัลลอฮ์ถามว่าเจ้ารู้ไหมว่าข้าให้อะไรเจ้าบ้าง นะแล้วเขาก็รู้เขาบอกว่าฉันรู้นะครับแล้วก็อะไร ฟะอาราฟะฮากอละ อัลลอฮ์ก็ถามว่าแล้วถ้าเจ้าทำอะไรบ้างล่ะกับสิ่งที่ข้าให้ไปน่ะเงินทองมากมายการค้าธุรกิจที่ร่ำรวยเนี่ย เขาบอกว่าฉันไม่ได้ทิ้งทรัพย์สมบัติอะไรไว้เลยนะในในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ย ซึ่งซึ่งในหนทางที่อัลลอฮ์จะทรงรักเนี่ยนะครับนอกจากว่าฉันน่ะใช้จ่ายหมดเลยอัลลอฮ์รักอะไรที่จะให้ใช้จ่ายเนี่ยฉันบริจาคหมดเลยอัลลอฮ์บอกว่าเจ้าโกหก แต่ว่าเจ้าทำแบบนั้นน่ะบริจาคนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้คนกล่าวขานว่าลิยุกอละฮุวะจาวาดุนเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนใจบุญนะครับในจิตใจเนี่ยอัลลอฮ์รู้นะครับในข้างนอกเนี่ย มนุษย์ไม่รู้หรอกแต่ว่าในจิตใจเนี่ยอัลลอฮ์รู้นะครับแล้วก็คนก็กล่าวขานไปแล้วคนก็ยืนยอไปแล้วดังนั้น ฟอกอกีล่ะก็คนก็กล่าวไปแล้วเนี่ยยืนยอเจ้าไปแล้วดังนั้นอัลลอฮ์ก็สั่งให้เขานะให้อะไรให้มาลาอิกัตน่ะลากเขาไปนะครับลากไถดินเอาหน้าเนี่ยคว่ำคว่ำหน้าไปแล้วก็ลากไปแล้วก็ไปโยนลงในไฟนรก จากหะดีษบทนี้นะครับพี่น้องเราได้ทราบว่าคนที่ทำดีแบบผลงานชิ้นโบแดงเนี่ย เป็นญิฮาดเนี่ยตายตายในสมรภูมิในสมรภูมิญิฮาดเนี่ยน่าจะเข้าสวรรค์แล้วแล้วก็เขาจะได้รับผลความประความความประเสริฐนะครับมากมายแล้วก็ประเภทที่สองที่ สอนคนให้อ่านอัลกุรอานแล้วน่าคนนี้ก็น่าจะเข้าสวรรค์คนประเภทที่สามคนที่ว่าใช้จ่ายไปในหนทางของอัลเลาะห์จนกระทั่งว่าทรัพย์สมบัติเนี่ยคนรู้เลยว่าเขาเนี่ยคนใจดีแต่ เนื่องมาจากตรงนี้ ไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์สั่งว่าวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีน นะครับมนุษย์เนี่ยไม่ได้ถูกสั่งให้ทำอะไรยกเว้น อิลลาลิยะบุดุลลอฮ์เพื่อเพื่อที่ว่าสั่งเพื่ออะไรให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยความอะไรด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเพื่อเป็นศาสนาของอัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเพราะฉะนั้น ก็หวังว่านะครับเราจะตรวจตรวจสอบตัวเราเองนะครับว่าเรานั้นมีความอิคลาสไหมในการทำความดีของเราในการแสวงในการ ดะวะห์เชิญชวนคนนะครับเรามีความบริสุทธิ์ใจแค่ไหนหรือเรามี นัยยะแอบแฝงว่าอยากได้ให้คนเยินยอว่าคนนั้นเก่งคนนั้นเป็นอาเลมอุลามะคนนั้นมีชื่อคนนั้นเก่งอะไรทำนองนี้นะครับขอพระองค์ทรงโปรดซักฟอกจิตใจของเราทุกคนนะครับให้เรานั้นมีจิตใจที่ขาวสะอาดทำอิบาดะห์ทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์นะครับแล้วก็มีความรักใคร่ปองดองกันในในหมู่พี่น้องมุสลิมนะครับอย่าได้เครียดแค้น ต่อกันและกันเพราะนั่นคืออะไรนั่นคือสิ่งที่ชัยฏอนนั้นมันพยายามที่จะทำให้เกิดความเป็นศัตรูในระหว่างพี่น้องมุสลิมนะครับดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง จำเป็นที่จะต้อง ต่อสู้กับจิตใจของเราและอย่ายอมอย่ายอมแพ้ชัยฏอนอย่ายอมคล้อยตามชัยฏอนแต่เราจงเชื่อฟังอัลลอฮ์นะครับอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม